เพื่อนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปรวม นะครับกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่ทาง Call of Duty นะครับได้ทำการเปิดมาเมื่อวานนี้นี่เองนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้จะมีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็มีวิธีการทำให้ผ่านยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่ามังกรไล่กระต่ายวิ่งนะครับมังกรไล่กระต่ายวิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับที่เพื่อนๆจะต้องเข้ามาทำกันทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมหรือว่ารู้ว่าวิธีกิจกรรมเนี่ยทำยังไง ระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมนะครับถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปีนี้นั่นเองนะครับ นี่คือระยะเวลากิจกรรมนะครับก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมกันนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับแชร์กิจกรรมตัวนี้ครับถ้าเพื่อนๆแชร์กิจกรรมตัวนี้ออกไปนะครับ เพื่อนๆจะได้รับโทเค็นกระต่ายนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ย3ชิ้นหรือว่า3อันนะครับก่อนเริ่มเกมนะครับเราสามารถแชร์ได้ครั้งเดียวแล้วก็รอบเดียวนะครับ พูดง่ายคือผู้เล่น1คนสามารถแชร์กิจกรรมตัวนี้ได้แค่ครั้งเดียวนั่นเอง นะครับโดยที่กิจกรรมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับผมจะอัปเดตไปทีละส่วนแล้วกันนะครับเพราะว่าในส่วนของ Year of the Dragon เนี่ยเขายังไม่ได้เปิดให้เราทำกิจกรรมเร็วๆนี้นะ อันนี้ผมก็จะขออัปเดตในเฉพาะส่วนของ Year of the Rabbit ก่อนนะครับผม สำหรับกิจกรรมหลักๆเนี่ยนะครับเขาจะให้เรานะครับทำการสะสมโทเค็น นะครับกระต่ายเพื่อปลดล็อกนะครับรับของรางวัลนั่นเอง เพื่อนๆจะสังเกตว่าด้านล่างนะครับเขาจะมีจำนวนของโทเค็นกระต่ายเนี่ยบอกอยู่ว่า ของรางวัลแต่ละชิ้นนะครับจะใช้โทเค็นกระต่ายเนี่ยเท่าไหร่ นะครับไล่ไปเรื่อยๆครับ10ชิ้นนะครับ40ชิ้น70ชิ้นแล้วก็100ชิ้น นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำตรงนี้ครับถามว่าเราจะรับโทเค็นได้ยังไงนะครับให้เราเข้ามาตรงคำว่ารับเพิ่มตรงนี้ที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ให้เรานะครับทำในส่วนของ นะครับภารกิจรายวันให้สำเร็จนะครับซึ่งภารกิจรายวันเนี่ยเราสามารถทำสูงสุดนะครับได้5ครั้งต่อวันนะครับ5ครั้งต่อวันนะครับภารกิจก็จะเหมือนเดิมๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ และภารกิจรายวันเนี่ยนะครับจะถูกรีเซ็ตในทุกๆ 7 โมงเช้าของทุกวันนั่นเอง หมายความว่าถ้าเพื่อนๆทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับให้เข้ามารับนะครับถ้าลืมรับนะครับแล้วมันถึงเวลาที่ต้องรีเซ็ตเนี่ยก็เท่ากับว่าวันนั้นเนี่ยเราเหนื่อยฟรีเราทำฟรีนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในความพิเศษของอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของคำถามตรงนี้ นะครับในส่วนของคำถามตรงนี้ นะครับหลายๆคนจะงงว่าอ้าวแล้วมันจะปลดล็อกยังไงอะพี่นะครับเมื่อใดก็ตามนะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับที่น้องๆเพื่อนๆนะครับสามารถปลดล็อกของรางวัลได้นะครับคำถามตรงนี้ ก็จะถูกปลดล็อกเช่นเดียวกันนะครับคำถามตรงนี้ก็จะถูกปลดล็อกเช่นเดียวกัน นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเพื่อนๆทำการปลดล็อกนะครับหรือว่ารับของรางวัลในส่วนของไม้เบสบอลสำเร็จแล้วเนี่ย นะครับเราก็จะสามารถปลดล็อกในส่วนของคำถามก็คือเทศกาลตรุษจีนได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อเราสามารถปลดล็อกคำถามได้แล้วนะครับถ้าเราตอบคำถามถูกนะครับเราจะได้รับในส่วนของรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วยนั่นเองนะครับผม นะครับ ส่วน Year of the Dragon เนี่ยนะครับซึ่งตัวกิจกรรมเนี่ยเขาจะทำการ เปิดให้เรานะครับทำกิจกรรมในวันที่ 9 นั่นหมายความว่าในระหว่างนี้ให้เพื่อนๆนะครับทำการปลดล็อกของรางวัลแล้วก็ปลดล็อกในส่วนของคำถามนะครับเพื่อตอบคำถามและรับรางวัลเพิ่มเติมนั่นเอง นะครับ ในส่วนของกิจกรรมในส่วนของ Year of the Rabbit นะครับก็มีเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวถ้ากิจกรรมมีการอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้ดูกันนะครับ กิจกรรมในส่วนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปเสริมมาให้นะครับ ครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย